สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของนายด่านทีมเล็กสุดหนึบของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 12 นะครับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสนั่งดูเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้แหละครับหลายคู่กันเลยทีเดียวแล้ววันนี้เนี่ยก็เลยขอมาพูดถึงผู้รักษาประตูจากทีมเล็กๆนะครับที่ทำการเซฟแล้วเซฟเล่าจนคนยิงเนี่ยแม่งถึงกับท้อกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญคือพวกเขาเหล่านี้เนี่ยช่วยพาทีมเก็บแต้มสำคัญได้แถมเป็นการพบกับทีมใหญ่ทั้ง3ทีมอีกด้วยแล้ววันนี้ครับผมจะพาไปรู้จักกับพวกเขาคร่าวๆกันสักนิดละกันมากันที่คนแรกครับเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เซลเฮิร์ตพาร์คผลเนี่ยจบกันที่เสมอกันไป1-1 แต่การพูดถึงผู้รักษาประตูชาวสเปนของคริสตัลพาเลซอย่างบิเซเต้เกวต้าได้ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับได้โชว์เซฟจนเหล่าผู้เล่นสเปอร์แม่งถึงกับท้อคอตกคอพับกันเลยนะครับถึงแม้ว่าเกวต้าคนนี้ก็จะพลาดในจังหวะที่โดนแฮร์รี่เคนยิงไกลยิงแบบบอลใส่สายนะครับไม่รู้ว่าผสมโรงจากการจ่ายบอลของซนฮึนมินหรือเปล่านะครับแล้วก็ลูกนี้เนี่ยเข้าไปแต่หลังจากนั้นมาครับเกวต้าเนี่ยก็เซฟแล้วเซฟเล่าเซฟจังหวะอื่นมากมายสรุปแล้วครับเกมนี้เขาเซฟจัดจ่าไปถึง6ครั้งเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการยิงของตองกีเอนดอมเบเล่ทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเซฟลูกมงจอของเคนในจังหวะครึ่งแรกแล้วก็รวมไปถึงครึ่งหลังด้วยนะครับเรียกว่าเซฟแล้วเซฟอีกอยู่นั่นแหละครับรวมไปถึงช่วงท้ายเกมครับเกวต้าคนนี้เนี่ยลอยตัวบินปัดในจังหวะที่เอริกไดเออร์ปั่นฟรีคิกบอลเนี่ยเกือบจะมุดใต้คานเสาแรกอยู่แล้วแต่เกวต้าคนนี้ครับเซฟแบบสุดๆเรียกว่ายิงจนคนยิงแม่งท้อผมเนี่ยกับอุทานมาเลยนะครับว่าเฮ้ยมึงกินเหี้ยอะไรเข้าไปวะเนี่ยเกวต้าถึงเซฟขนาดนั้นและผมจะพาไปรู้จักกับบิเซนเต้เกวต้านายทวารวัย33 ปีคนนี้กันนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับเกวต้าคนนี้ครับเป็นเด็กฝึกของบาเลนเซียมาตั้งแต่อายุ 13 ปีตั้งแต่ยังเป็นเด็กชายยังไม่เป็นนายเลยนะครับตอนนั้นครับทางด้านของเกวต้าคนนี้ครับมีคานิซาเลสเป็นแรงบันดาลใจคานิซาเลสเนี่ยเป็นนายด่านมือหนึ่งระดับตำนานของบาเลนเซียซึ่งเกวต้าเนี่ยก็ได้ไปขอคำแนะนำกับคานิซาเลสมาเยอะแยะมากมายและเกวต้าคนนี้ก็หวังนะครับว่าสักวันหนึ่งจะได้ก้าวมาเป็นมือหนึ่งของทีมอย่างคานิซาเลสบ้างซึ่งเขาเนี่ยขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ตอนอายุ 21 ปีในยุคของอูไนเอเมรีซึ่งเกวต้าคนนี้ก็ได้รับโอกาสการลงเล่นในเกมบอลถ้วยบ้างแล้วก็ลงเล่นไป4เกมในทุกรายการแต่แล้วครับเขาก็ไม่สามารถเบียดแย่งมือหนึ่งและก็มือ2ของทีมในบาเลนเซียในยุคนั้นได้มือหนึ่งเนี่ยเป็นด้านของเรนันบริโตชาวบราซิลและก็เซซ่าซานเชสอดีตผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดเพราะตอนนั้นเนี่ยคานิซาเลสไม่อยู่กับทีมแล้วนะครับและด้านของเกวต้าครับก็ได้ถูกปล่อยตัวยืมให้กับลีเคลียติโว ทีมในเซกุนดาเบของสเปนนั่นเองนะครับถูกยืมไป1ซีซั่นแล้วพอเขากลับมาที่บาเลนเซียเนี่ยก็มาอยู่กับทีมไปถึงปี 2014 และก็ได้ย้ายไปที่เกตาเฟ่ไปอยู่กับเกตาเฟ่4 ปีก่อนที่จะย้ายไปร่วมงานกับปู่รอที่คริสตัลพาเลซแบบฟรีๆหลังจากหมดสัญญากับเคตาเฟ่เมื่อ 2 กุมภาพันธ์ในปี 2018 และกวยต้าคนนี้ถูกส่งลงสนามในปี 2018 ถึง 2019 และเขาคนนี้ครับก็ได้แย่งมือหนึ่งของทีมจากเวนเฮเนซี่และจากนั้นมาครับเกวต้าคนนี้ก็ยึดมือหนึ่งของพาเลสมายาวๆจนถึงยุคปัจจุบันเกวต้าครับลงสนามไปแล้ว 67 เกมตั้งแต่ย้ายมาพาเลสเซฟไปแล้วถึง 212 ครั้งและก็เก็บไป 18 คลีนชีตและต่อจากนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าพาเลสจะเก็บตัวเกวต้าคนนี้เฝ้าเสาของทีมต่อไปได้หรือเปล่าเพราะว่าเกวต้าเนี่ยจะหมดสัญญากับทีมใน 30 มิถุนายนในปี 2021 กลางปีหน้าก็จะหมดสัญญาแล้วซึ่งก็ต้องมาดูนะครับว่าเกวต้านั้นจะต่อสัญญาออกไปหรือเปล่าเพราะตัวเขาเองเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากทีมอื่นๆอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ดีกว่าโจฮาร์ทแน่ๆครับรวมไปถึงหงแดงลิเวอร์พูลครับอาเดรียนก็น่าจะถูกปล่อยออกไปไม่รู้ว่าคลีวินเคเลเฮอร์นั้นครอปจะมั่นใจให้เป็นมือ2หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเชลซีครับซึ่งเกป้าเนี่ยก็มีโอกาสถูกปล่อยยืมหรือว่าขายขาดออกไปเพราะตอนนี้ก็มีวิลลี่กาบาเยโลกับปีเตอร์เช็คอยู่แต่ถ้าได้เกวต้ามาเป็นมือ2ก็ถือว่าแฟนเชลซีก็น่าจะอุ่นใจไปไม่น้อยหรือว่าจะเป็นเอฟเวอร์ตันก็เป็นไปได้หรือว่าจะเป็นลีกต่างแดนไปเลยก็น่าจะน่าสนใจเหมือนกันนะครับมาต่อกันที่คนที่2ครับเป็นอีกหนึ่งคู่ในกรุงลอนดอนครับคู่ระหว่างฟูแล่มพบกับหงแดงลิเวอร์พูลกับที่คาเวนคอตเทจบ้านของเจ้าสัวน้อยเกมนี้นะผลจบลงเหมือนกันครับเสมอกันไปที่ 1-1 แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนซึ่งถือว่าเป็นผลที่พลิกล็อกมากๆครับก่อนเกมเนี่ยใครๆก็มองว่าฟูแล่มเละแน่นอนซึ่งเกมนี้ครับฟูแล่มเล่นได้เป็นอย่างดีครับอีวานกาบาเยโลครับแนวรุกของทีมป่วนได้เป็นอย่างดีบ๊อบบี้รีดก็ลากเหลือได้สุดแสดวแห้วแถมทำประตูได้อีกต่างหากแต่ก็มีอีกหนึ่งคนครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คืออัลฟองเซ่อาเรโอลาครับนายทวารลูกครึ่งฟิลิปปินส์ฝรั่งเศสดีกรีนายทวารมือ2แชมป์โลกในปี 2018 เพราะว่าในเกมนี้ครับอาเรโอลาคนนี้บินเซฟลูกยิงมากมายของผู้เล่นลิเวอร์พูลถึง 5 ครั้งนะครับเช่นเดียวกับอลิซงเบเกอร์ของลิเวอร์พูลนั้นก็โคตรเซฟเรียกว่าเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยผู้รักษาประตูของฟูแล่มอาเรโอลาและก็ของลิเวอร์พูลอย่างอลิซงเบเกอร์นั้นก็เหนียวทั้งคู่เรียกว่ายิงกันจนท้อแต่อาเรโอลาเนี่ยก็เซฟเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซฟลูกยิงของซาร่าไม่ว่าจะเป็นเซฟลูกยิงของเฮนเดอร์สันแบบจ่อๆลูกยิงของเคอร์ติสโจนที่แหวกมาจากครึ่งสนามถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะโดนยิงไป1ประตูจากจังหวะจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาร่าแต่ก็เกือบเซฟได้ครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยอาเรโอล่าก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับช่วยทีมเนี่ยเก็บ1แต้มสำคัญจากแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลเอาไว้ได้แล้วนั่นของอาเรโอล่าคนนี้ครับหลายคนก็อาจจะรู้จักและก็คุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะเขาคนนี้ สร้างชื่อขึ้นมาจากการเป็นมือหนึ่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสแถมเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกมาแล้วและเคยถูกปล่อยยืมไปที่สเปนมาแล้วถึง2ครั้งครับไปอยู่กับเบียเรอัลและก็เรอัลมาดริดแล้วก็เขาคนนี้ครับได้ลงกับมาดริดเพียงแค่6เกมเท่านั้นแล้วพอหมดฤดูกาลก็ถูกกลับไปที่เปแอสเชแล้วก็ถูกปล่อยยืมมาอย่างฟูแล่มซึ่งปัจจุบันครับก็ต้องมาดูกันต่อว่าอนาคตของอาเรโอล่าเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปครับเพราะสัญญาของเขากับปารีสเนี่ยจะหมดลงใน30มิถุนายนในปี 2021 นี้และเอเย่นของเขาคือมิโนไลโอล่าเองก็ไม่อยากให้อาเรโอล่านั้นไปนั่งตูดด้านที่เปเชที่ฝรั่งเศสแน่ๆเพราะว่านาบาสเนี่ยขวางทางอยู่ยังไงทางด้านของอาเรโอล่าก็เบียดไม่ได้แน่นอนและอาเรโอล่าอาจจะมีโอกาสย้ายมาพรีเมียร์ลีกถาวรย้ายไปลาลีกาสเปนหรือว่าเป็นบุนเดสลีกาก็เป็นไปได้ซึ่งไลโอล่านั้นก็อาจจะนำพานักเตะคนนี้ออกจากปารีสไปหาความท้าทายใหม่ก็เป็นไปได้ครับมาปิดท้ายกันที่คนนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่กรุงลอนดอนเหมือนกันคู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไร้กระสุนเจอกับเบอร์ลี่ที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับผลคู่นี้เนี่ยอาร์เซนอลแพ้คาบ้านไป 1-0 อาการโคตรน่าเป็นห่วงสุดๆเพราะว่าพวกเขาเนี่ยแพ้ในบ้านเป็นเกมที่3ติดต่อกันแล้วนะครับโดยครั้งล่าสุดเนี่ยพวกเขาเอาชนะในบ้านได้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ2เดือนที่แล้วครับเมื่อ4ตุลาคมในปี 2020 ที่เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ 2-1 แต่สิ่งที่ต้องพูดถึงในเกมนี้นอกเหนือจากผลงานที่แย่ๆของอาร์เซนอลคือความเหนียวหนึบของนิกโป๊ปเพราะเกมนี้ครับโป๊ปเนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มหนึบได้อีกครั้งอย่างต่อเนื่องจากเกมก่อนครับที่โป๊ปเนี่ยโชว์ฟอร์มดีในการเจอกับเอเวอร์ตันและในเกมนี้โป๊ปผลงานก็ดีครับในการเจอกับอาร์เซนอลนิกโป๊ปคนนี้ครับเซฟไปถึง8ครั้งถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีจังหวะจังๆอะไรมากมายจังหวะบินโชว์เซฟเวอร์ก็ไม่ได้มากนะแต่เขายืนตำแหน่งได้เป็นอย่างดีออกมาตัดบอลได้ก็ดีเช่นเดียวกันเขารับลูกชาร์จจ่อๆของอเล็กซองลากาเซตลูกซัดในกรอบเขตโทษของคิแลนเชนี่ลูกโขกของโอบาเมยองลูกโขกของกาเบรียลมากาเยสสุดท้ายครับจากการเซฟเยอะแยะมากมายของนิกโป๊ปคนนี้ทำให้เบอร์ลี่นั้นสามารถคว้า3แต้มสำคัญได้สำเร็จในเกมนี้และสำหรับนิกโป๊ปคนนี้ครับเรื่องราวประวัติของเขาเนี่ยหลายๆคนอาจจะทราบกันมาบ้างแล้วแต่ผมเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเมื่อประมาณ 13-14 ปีที่แล้วนะครับนิกโป๊ปคนนี้เนี่ยเป็นดาวรุ่งที่ถูกอิปสวิชทาวน์นั้นเฉดหัวไล่ออกมาครับต้องผันตัวเป็นพนักงานส่งนมเมื่อปี 2007 เพื่อหาเลี้ยงชีพเลี้ยงปากท้องของตัวเองก่อนที่ตัวเขาเนี่ยจะกลับมาวงการฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งในปีต่อมากับทีมสำรองของบิลลี่ก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับชาลตันในปี 2011 แต่ว่าก็ถูกปล่อยยืมไปถึง 6 ทีมครับตลอดระยะเวลาเกือบ 5 ปีที่อยู่กับชาลตันจนกระทั่งเนี่ยเบอร์ลี่มาดึงตัวเข้าไปเมื่อ 19 กุมภาพันธ์ในปี 2016 เพื่อเอามาเป็นมือ 3 ของทีมต่อจากทอมฮีตันและก็พอลโรบินสันและเขาเนี่ยก็ได้รับโอกาสการลงเฝ้าเสาในปีต่อมาเพราะว่าฮีตันนั้นเจ็บครับระหว่างการเจอกับลิเวอร์พูลในระหว่างเกมทำให้เขานั้นได้ลงมาเฝ้าเสาแทนและเกมนั้นเนี่ยเหมือนเป็นเกมพลิกชีวิตของนิกโป๊ปทันที เขาเซฟจนนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยร้องท้อโอ้โหกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าปัดป้องลูกอันตรายเยอะแยะเต็มไปหมดจนพาเบอร์ลี่นั้นเสมอกับลิเวอร์พูลได้ 1-1 และหลังจากนั้นครับเขาก็ยึดมือหนึ่งของเบอร์ลี่มาได้ยาวๆแถมมีชื่อติดเป็น1ใน23ขุนพลทีมชาติอังกฤษที่คว้าที่4มาได้ในฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซียมาได้อีกต่างหากและในปัจจุบันครับเขาก็ยังโชว์บินเซฟได้ดีเช่นเคยก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่านายด่านวัย 28 ปีรายนี้จะอยู่กับเบอร์ลี่ต่อไปอีกนานแค่ไหนเพราะว่าเขาก็มีข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกอยู่เสมอและหากเบอร์ลี่ตกชั้นไปนิกโป๊ปคนนี้ก็อาจจะย้ายออกจากทีมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ครับเกี่ยวกับผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกเกมที่ 12 ของฤดูกาลเรียกว่าทั้งอัลฟองเซ่ อาเรโอล่าเอ่ยไม่ว่าจะเป็นนิกโป๊ปเอ่ยหรือว่าจะเป็นบิเซนเต้ กัวตาก็ทำผลงานได้ดีทั้งนั้นนี่เป็นเรื่องราวคร่าวๆของผู้รักษาประตู 3 คนจากทีมเล็กๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับเรื่องเด็ดจะดับกับช่องของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ